ไปรับเฮียน็อตกั
ไปรับเฮียน็อตกัน
น
Vlog ไปรับเฮียน็อตที่สุวรรณภูมินะครับ ว่าแต่เฮียน็อตคือใครนะ เขาคือลูกพี่ลูกน้องของผมเองนะครับถ้าอยากเห็นหน้าแล้วก็คนนี้ ไปรับเขากัน Let's go.
นี้เราถึงแล้วนะครับสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยาน
ระหว่างที่เรากำลังรอเฮียน็อตเราก็จะมาแวะกินเบอร์เกอร์คิงในสุวรรณภูมินะครับ บอกเลยว่าอร่อยจุใจมากๆ ผมนี่ชอบมากๆเลยครับ นี้เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะฮะ เราใกล้เจอกับเฮียน็อตแล้วนะครับ แล้วนี่คือ
เฮียน็อต นี่คือสีหน้าของเฮียน็อต
แล้วคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะไปละ